สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาธารณสุขสร้างสุข ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา 18:30 น.ถึง 19:00 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน FM 107.25 MHz โดยดิฉันฤดีรัตน์มหาบุญปิติค่ะ
และกับผมทศพลบุตรมีครับ
จากคณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยเป็นผู้รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงวิธีการป้องกันโควิด -19 นะคะในสถานที่ทำงานกันค่ะท่านผู้ฟังคะโควิด -19 นะคะเริ่มระบาดนะคะทั่วโลกในเดือนธันวาคมนะคะพ.ศ. 2562 นะคะจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้นะคะเหตุการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะก็ยังส่งผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจการค้าการทำงานนะคะ การทำงานร่วมกันนะคะก็มีความเสี่ยงนะคะต่อการระบาดของเชื้อไวรัสนะคะเมื่อเกิดการระบาดในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะทำให้กระบวนการทำงานนั้นหยุดชะงักลงนะคะเกิดการทำงานล่าช้าลงเนื่องจากต้องดำเนินการจัดการนะคะเพื่อควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ผู้ที่ติดเชื้อนะคะก็มีความจำเป็นนะคะจะต้องหยุดงานเพื่อเข้ารับการรักษาตัวอย่างน้อย 14 วันนะคะ เพื่อนร่วมงานเองที่มีความเสี่ยงที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อก็จะต้องดำเนินการกักตัวอย่างน้อย 7-14 วันเช่นกันค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะจึงอยากจะให้ข้อมูลนะคะกับท่านผู้ฟังนะคะถึงวิธีการป้องกันโควิด -19 เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อและสามารถปฏิบัติได้อย่างปลอดภัยห่างไกลจากโควิดกันค่ะ อาจารย์คะมีวิธีการป้องกันง่ายๆที่เราควรจะเริ่มทำมีอะไรบ้างคะ
ครับเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 ในสถานที่ทำงานของพวกเรานะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าสถานที่ทำงานเราจะต้องทำการตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายก่อนนะครับซึ่งไม่ควรจะเกิน 37.3 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เมื่อเข้าไปในสถานที่ทำงานนะครับควรตรวจสอบบริเวณพื้นที่ทำงานของเราครับจะต้องมีความสะอาดถูกสุขอนามัยอยู่เสมอนะครับโต๊ะแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเช่นโทรศัพท์แป้นพิมพ์นะครับควรที่จะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับในการเช็ดทำความสะอาดนะครับแล้วก็ควรที่จะหมั่นล้างมืออย่างถูกต้องบ่อยๆก่อนแล้วก็หลังสัมผัสสิ่งต่างๆในที่สาธารณะในที่ทำงานและนอกจากนี้นะครับในสถานที่ทำงานควรจะจัดให้มีน้ำยาทำความสะอาดมือ สบู่ล้างมือกระดาษทิชชู่อย่างเพียงพอครับ อาจารย์ครับในการทำงานเรามักจะพบการจัดประชุมอยู่บ่อยๆ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับอาจจะทำให้สถานที่ทำงานบางแห่งต้องมีการปรับรูปแบบเป็นการจัดประชุมออนไลน์ หากมีความจำเป็นต้องจัดประชุมในสถานที่ทำงาน เราจะมีวิธีการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงจากการรับเชื้อโควิด -19 ได้อย่างไรครับ
ค่ะในกรณีที่จำเป็นนะคะจะต้องจัดประชุมในสถานที่ทำงานนะคะอาจจะต้องพิจารณานะคะลดจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมให้น้อยที่สุดค่ะ หากสามารถทำได้นะคะก็ให้ผู้ที่เข้าร่วมประชุมนะคะทำการตรวจโควิดเบื้องต้นนะคะด้วยตนเองโดยใช้ Antigen Test Kit หรือว่าที่เราเรียกว่าชุดตรวจ ATK นะคะแล้วก็ทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะก่อนเข้าร่วมการประชุมนะคะ ในระหว่างประชุมนะคะก็ให้ผู้เข้าร่วม ประชุมทุกคนนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารขณะประชุมนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมด้าน การดูแลรักษาพยาบาล กับสถานพยาบาลที่จะประสานงานรองรับหากมีเคสนะคะ จัดให้มีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะเช่นพวกน้ำยาล้างมือเจลทำความสะอาดมือกระดาษทิชชู่ให้เพียงพอแล้วก็สามารถ หยิบใช้หรือว่าเข้าถึงได้ง่ายนะคะในการที่จะนำมาใช้งานนะคะ จากนั้นก็คอยติดตามอาการผู้เข้าร่วมประชุมนะคะหากผู้เข้าร่วมมีอาการไอไม่สบายนะคะก็ แนะนำให้งดการเข้าร่วมประชุมนะคะ ผู้จัดประชุมเองก็ควรจะมีรายชื่อนะคะผู้เข้าร่วมประชุมรวมถึงเบอร์โทรศัพท์อีเมลแล้วก็ที่อยู่นะคะซึ่งอาจจะ จำเป็นที่จะต้องส่งข้อมูลเหล่านี้นะคะให้กับหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องนะคะ หากพบว่าผู้เข้าร่วมประชุม อาจจะมีอาการป่วยนะคะ หรือว่าสงสัยจะมีอาการติดเชื้อนะคะโควิด -19 นะคะก็จะต้องมีการแจ้งให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบนะคะ ค่ะอาจารย์คะหากพบว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมป่วยหรือว่าสงสัยว่ามีอาการติดเชื้อนะคะโควิด -19 เนี่ยเราจะมีวิธีการรับมืออย่างไรได้บ้างคะ
ครับท่านผู้ฟังครับหากพบว่าผู้เข้าร่วมประชุมนะครับมีอาการป่วยหรือสงสัยว่าอาจจะมีการติดเชื้อโควิด -19 นะครับก็จะต้องมีการจัดเตรียมแผนรองรับดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับควรที่จะเตรียมพื้นที่หรือห้องที่ปลอดภัยสำหรับการแยกผู้เข้าร่วมประชุมที่มีอาการนะครับข้อที่2ก็คือการเตรียมวิธีการส่งตัวผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลอย่างปลอดภัย ข้อ 3 ก็คือการเตรียมแผนรองรับว่าต้องทำอะไรบ้างเป็นขั้นตอนนะครับหากผู้เข้าร่วมประชุมมีอาการป่วยแล้วก็มีผลยืนยันการติดเชื้อโควิด -19 นะครับระหว่างการจัดงานประชุมหรือเมื่อเสร็จสิ้นการประชุมในระยะเวลาที่ไม่นานนะครับแล้วก็ข้อที่4นะครับควรที่จะจัดทำแผนร่วมกับโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลนะครับที่สะดวกใกล้ สถานที่ที่จัดประชุมครับ
ค่ะอาจารย์คะในระหว่างการจัดประชุมค่ะผู้จัดงานควรจะจัดเตรียมแล้วก็ให้ข้อมูลแก่ผู้เข้าร่วมประชุมยังไงบ้างคะ
ครับในระหว่างการจัดประชุมนะครับควรที่จะจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงการวางแผนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังนี้นะครับอันดับแรกนะครับก็ควรที่จะจัดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับให้คำแนะนำกับผู้เข้าร่วมประชุมล้างมือก่อนสัมผัสสิ่งต่างๆที่ใช้ร่วมกันทุกครั้งเช่นปากกาประตูเป็นต้น ข้อ 2 ก็คือผู้จัดงานนะครับควรที่จะจัดหาถังขยะแบบมีฝาปิดให้เพียงพอนะครับข้อ 3 จัดที่นั่งการประชุมให้ห่างกันอย่างน้อย 1 เมตรนะครับข้อที่ 4 ก็คือการจัดสถานที่ประชุมให้มีการระบายอากาศที่ดีโดยการเปิดหน้าต่างและประตู แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ก็คือหากผู้เข้าร่วมประชุมมีอาการป่วยนะครับให้ปฏิบัติตามแผนรองรับที่เตรียมไว้ อาจารย์ครับหลังเสร็จสิ้นการประชุมควรจะมีการจัดเตรียมแล้วก็ให้ข้อมูลแก่ผู้เข้าร่วมประชุมอย่างไรบ้างครับ
ค่ะหลังเสร็จสิ้นการประชุมนะคะผู้จัดงานก็ควรจะมีการจัดเตรียมและให้ข้อมูลแก่ผู้เข้าร่วมประชุมอย่างนี้นะคะ1ก็คือจัดเก็บรายชื่อนะคะแล้วเบอร์ติดต่อของผู้เข้าร่วมประชุมไว้นะคะอย่างน้อย1เดือนนะคะ2หากพบว่าผู้เข้าร่วมประชุมสงสัยในเรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 นะคะผู้จัดงานก็จะต้องแจ้งผู้เข้าร่วมประชุมที่เหลือทั้งหมดให้ได้ทราบนะคะโดยมีการแนะนำให้สังเกตอาการแล้วก็วัดไข้นะคะวันละ2ครั้งนาน14วันหรือทำการตรวจโควิดเบื้องต้นด้วยตนเองนะคะโดยใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit หรือว่าชุด ATK นะคะหากมีอาการไอหรือมีไข้ตั้งแต่ 37.3 องศาเซลเซียสนะคะควรแยกตนเองอยู่บ้านนะคะไม่เข้าใกล้ผู้อื่นในระยะ1เมตรพร้อมทั้งใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยค่ะ
ครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับสุดท้ายอยากจะฝากข้อมูลนี้ให้ท่านได้นำไปปฏิบัติเพื่อป้องกันตนเองแล้วก็ลดความเสี่ยงของการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสถานที่ทำงานวันนี้กับผมอาจารย์ทศพลบุตรมีแล้วก็อาจารย์ฤดีรัตน์มหาบุญปิติจากคณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาวิชาอาชีวนามัยและความปลอดภัยต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ